สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสายหย่อนซอย5นะครับวันนี้สายหย่อนซอย5จะ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาสักการะนะครับ องค์พระโบราณนะครับ โบราณวัดบ้านเวียงเดิมนะครับท่านผู้ชมเข้าไปชมกันเลยครับ ไปสักการะกันครับ นี่ครับองค์พระโบราณนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นองค์เดิมของท่านเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่อิฐเก่านะครับท่านผู้ชม อิฐที่ครอบองค์พระโบราณไว้นะครับ อะไรพี่สบายดี
เข้าไปบ่อย
วิธีบุ้มกระดูกเอีย <laughs>
ชี้แจง
วันนี้ทำพิธี100 วันนะครับ
แจ้งไหนอ่ะ มี ปัก เอาปักได้ไหน เตียนนั่น
เอากลับมา สี่ชั้นว่ะ
อันนี้นี่สำหรับไว้จุก
ไปจุดแจงงานแจงผ้าเลย
ไปจุดตั้งเลยตั้งเลยเนาะ
สี่พอละ
มาดูพิธีกรรมนะครับทำบุญ100 วันนะครับท่านผู้ชมทางเหนือนะครับ จะทำพิธีบุ้มกระดูก
ไก่ สีแจง สีแจงแจงจังผ้าเหลี่ยม
บุ้มกระดูกนะ
ไว้
จะ
ไว้ไก่นะไว้ไก่นะ
ใช้กระดูกนะครับท่านผู้ชม ใช้กระดูกแล้วก็ เอามาผสมกับ ดินไฟ นะดินประสิวนะท่านผู้ชม คล้ายๆอย่างเหมือนดินปืนนะฮะดินประสิวที่ทำเป็นบั้งไฟนะท่านผู้ชม แล้วก็ นำกระดูกมาผสมนะครับ แล้วก็จะทำเป็นรูปนะฮะ
อย่างฝุ่นมึงมีนี่แล้วเหรอ
รูป คนนะผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ จะจุดไฟนะครับ
มันดินนี่
เดี๋ยวเราชมครับ
เออกำเดียวก็ไปเอาน้ำยาไปเนี่ยเอาไปอันนี้นะเอาน้ำยาไปใกล้อย่างวะ
ทางเหนือเป็นห้องบุ่มกระดูก
น้ำยาตั้ง
เร็ว
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโค อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโค อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโค อายัญจะโคทักขินาทินาสังฆหิสุปฏิทิตาธิคารตังตายสักขนาโสปะคัมปติโสยทิธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาภุชาจักตาอุราราภรัญจภิกุณามานุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ไหว้ เอาเทียนเอา
อย่าไปดำ
เอาเงิน
กลับหัว นี่จะหัน
อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ
อานุภาพ กระดูกมาอีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ชุโทอเปตวิญญาโนนิรันทังวคริงครังอาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติชุโทอเปตวิญญาโนนิรันทังวคริงครัง อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติชุโทอเปตวิญญาโนนิรันทังวคริงครัง อายัญจะโกทักขินาทินาสังฆหิสุปฏิทิตาธิการตังหิตายสัทธานาโสปะกัมปติโสยะ จะอายังนิทัสสิโตเปตานาภูชาจักตาอุราราภารัญจภิโก ปฏินันตุมเหหิบุญญังปัสสุตังอนาปกันติ เอา
ตอนนี้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมทำพิธีนะกระดูกนะครับ ต่อไปจะเป็นการจุดนะฮะ จุดเผากระดูก
เก็บตังค์กัน เก็บเหรียญออก เก็บเหรียญออกก่อนอันมันกระดำหมดอะกะ
อ๋อ นี่เก็บเหรียญนะฮะเก็บเหรียญไว้
เก็บไปเลย
เหรียญนี่ได้ต่ออายุแล้วครับหลวงพ่อครับ
เต้าก็มันเต้าโหนี่
32
อ๋อ
ร่างกายเรา 32 ต้องครบ
อ๋อครับ
32ก่ะ
อ๋อ32เหรียญนะครับเนาะ
32เหรียญก็คือเอาแทน
32 ขวัญ
สัญลักษณ์แทน ไอ้ร่างกายของคนเฮาเนี่ยต้องครบ
อ๋อ
32คนขาดอันใดอันหนึ่งไปก็คือ
อ๋อ
เป็นคนบ่สมประกอบ
ครับผม เกือบไป
เอาแล้วเนอะ
<laughs> จะจุดแล้วนะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับพิธีกรรมนะครับ พิธีกรรมทำบุญ100 วันนะครับท่านผู้ชมนี่กระดูกผสมดินปลาสิวนะดินปลาสิวเหมือน กับ ใส่บ้องไฟนะครับท่านผู้ชม แต่ช่วงนี้ก็จุดเรียบร้อยแล้วนะหายไปละนะครับ
เป็นรูปร่าง
<laughs> เสร็จพิธีนะครับ